คอมพิวเตอร์ประกอบพร้อมใช้งาน 44,900 บาท วันนี้ Intel i5 Gen 13 13500 และการ์ดจอ RTX 4060 ASUS ProArt ที่ C.S.IT System ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ปิ่นร้าน C.S.IT System นะคะ วันนี้เราก็มีคอมพิวเตอร์ประกอบพร้อมใช้งานนะคะ สีสันสวยงามตามรูปนี้เลยนะคะ ในสเปคก็จะเป็น CPU i5 นะคะ Gen 13 13500 นะคะ ตัวนี้ 14 core 20 Thread นะคะ โดยแบ่งเป็น 6P core และ 8E core นะคะจ้ะส่วนตัวเมนบอร์ดในชุดนี้นะคะ เมนบอร์ดก็จะเป็นของแบรนด์ Gigabyte นะคะ B760M นะคะ DS3H ตัวนี้เป็นเมนบอร์ดที่ support RAM DDR5 นะคะ ได้สูงสุดถึง 192 กิกค่ะ ในชุดนี้เราก็ใส่แรมเป็น DDR5 ด้วยนะคะจ้ะในแรมในชุดนี้นะคะแรมเราให้เป็นแรม 64 กิกนะคะแรม DDR5 64 กิก bus 5,200 ค่ะ จาก CORSAIR VENGEANCE นะคะ เป็นแรมที่เป็นแพ็คคู่นะคะ 16 กิกคูณ 2 นะคะ เราใส่ 2 แพ็คตัวนี้ได้ถึง 64 กิกเลยนะคะจ้ะส่วน SSD M.2 นะคะ ตัวนี้เราให้ของแบรนด์ ADDLINK นะคะ1 TB เลยนะคะ ก็จะเป็น SSD รุ่น S95 นะคะ ตัวนี้ read ถึง 7,000 เลยนะคะ ก็ถือว่าเป็น SSD M.2 ที่คุณภาพดีนะคะ แล้วก็ read เร็วนะคะ ทันใจผู้ใช้งานนะคะ ส่วนการ์ดจอในชุดนี้ก็เป็นของแบรนด์ ASUS นะคะ ตัวนี้ RTX 4060 OC 8 GB นะคะ รุ่น ProArt นะคะ เป็นการ์ดจอ 3 พัดลมแล้วก็สีสวยนะคะ เนื้องานดีคุณภาพดีนะคะ จากแบรนด์ ASUS ค่ะจ้ะสำหรับเคสในชุดนี้จะเป็นเคสของแบรนด์LIAN LI นะคะ LANCOOL II MESH C นะคะ เป็นเคสที่มีด้านข้างเป็นกระจกใสนะคะ ตามรูปเลยนะคะ เนี่ยค่ะลองดูนะคะ ด้านล่างนะคะ กั้นอย่างดีนะคะ ก็เห็น power ด้านล่างด้วยนะคะโอเคแล้วก็ส่วนด้านข้างนี่ก็เป็นกระจกนะคะ ก็เปิดได้ง่าย ๆ เลยแบบนี้นะคะค่ะ เปิดได้ง่าย ๆเลยนะคะ ของแบรนด์LIAN LI ค่ะสำหรับเคสตัวนี้นะคะ ให้พัดลมมาด้านหน้านะคะ ไฟ ARGB นะคะ สีสันสวยงาม 3 ตัวด้านหน้าเลยนะคะ แถมฟรีมากับเคสเลยนะคะ ก็สามารถปิดเปิดไฟได้นะคะ โดยปุ่มนะคะ ถ้าเกิดว่าจากท่านผู้ชมมาซ้ายมือเนี่ย จะเป็นการปรับไฟแบบไฟนิ่งนะคะ ปรับเปลี่ยนไฟได้นะคะ เป็นไฟนิ่งนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นปุ่มขวามือจากท่านผู้ชมเนี่ย ก็จะเป็นปรับเปลี่ยนไฟได้เป็นไฟกระพริบนะคะ แบบนี้หรือว่าจะปิดไปเลยก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ ปิดก็ได้หรือว่าจะเปิดตามที่เราต้องการก็ได้นะคะค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะก็จะสามารถที่เราจะใส่พัดลมด้านหลังนะคะ ขนาด 12 เซนหรือ 14 เซนก็ได้อีกหนึ่งตัวนะคะ ใส่เพิ่มได้นะคะสำหรับเคสรุ่นนี้นะคะ ก็เป็นเคสแบรนด์ Lian Li นะคะ Lancool 2 MESH C นะคะสำหรับ power supply นะคะในชุดนี้เราให้เป็น power 850 วัตต์นะคะของแบรนด์ Montech นะคะ ตัวนี้ได้มาตรฐาน 80 Plus Gold เลยนะคะ ก็จะเป็น power supply ที่มีคุณภาพดีนะคะ แล้วก็เราให้ power ที่เหลือเผื่ออัปเกรดเลยนะคะ เป็น 850 วัตต์ค่ะ เราจะไม่ให้แบบวัตต์ต่ำๆอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เราให้เป็น 850 วัตต์เลยนะคะ จากแบรนด์ Antec นะคะ มาตรฐาน 80 Plus Gold ค่ะ แล้วในชุดนี้นะคะแล้วก็ให้เป็นชุดระบายความร้อนด้วยนะคะ เป็น heat sink ระบายความร้อนจากแบรนด์ Cooler Master นะคะ Hyper 212 LED Turbo นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นพัดลมระบายความร้อนนะคะ ขนาดด้านหน้านะคะ 12 เซนเนี่ยนะคะค่ะ แล้วก็มีแถมให้อีกหนึ่งตัวนะคะ ในชุดนี้ก็จะมีพัดลมนะคะ ด้านหน้ากับด้านหลังอย่างละหนึ่งตัวนะคะ ก็ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีตามรูปที่เราประกอบในเคสนี้เลยนะคะ เดี๋ยวชมกันได้นะคะ ก็จะมีไฟประกบนะคะ ที่พัดลมทั้งสองด้านเลยนะคะ ก็ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีนะคะ จากแบรนด์ Cooler Master นะคะ ตัวนี้ Hyper 212 LED นะคะ Turbo เป็นไฟ ARGB ค่ะ สวยนะคะ ตัวนี้จ้ะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะทางร้าน C.S.IT ประกอบให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ ตามสวยๆ ตามรูปแบบนี้เลยนะคะ เก็บสายให้อย่างดีนะคะ ก็เดี๋ยวลูกค้าชมด้านในได้นะคะ ประกอบให้พร้อมใช้งานนะคะ สั่งซื้อได้ที่ร้าน C.S.IT System บนห้างเดอะมอลล์บางแคชั้น 2 นะคะ เปิดทุกวันค่ะ ก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากร้าน CS นะคะ ส่วนลูกค้าท่านใดนะคะที่ต้องการที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรืออยากจะปรับเปลี่ยนสินค้าในบางรายการก็สอบถามเข้ามาได้ทุกช่องทางของร้าน C.S.IT นะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ